เนื้อหนึ่งใจเดียวกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนโดนกระทบแต่ท่านก็มากระทบส่วนหัวพวกเราก็มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ นะครับที่ท่านเขียนค่อนข้างจะรุนแรง นะครับแล้วก็กระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องทหารของเราที่ ทำหน้าที่กันอยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่ นะครับหนังสือพิมพ์นี้อาจจะ ไปถึงทั่วประเทศนะครับเราไม่รู้จะมีความรู้สึกขนาดไหนแต่พวกผมที่มาเนี่ยพวกเราอยู่กันหน่วยทหารใกล้ๆนะครับในบริเวณนี้ นะครับเรามีความรู้สึกว่าท่านเขียนแรงไป นะครับทุกวันนี้พวกเราทุกคนอยากจะเห็นประเทศชาติของเรานั้นนะครับอยู่ด้วยความรักความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับเราไม่อยากให้มาทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับเปรียบเสมือนตัวท่านเองนะครับถ้าสมมติว่าบุคคลที่ท่านรักโดนประนามโดนว่า พี่น้องทุกท่านครับท่านจะมีความรู้สึกอย่างไรเช่นเดียวกันครับพวกผมทุกคน นะครับในเมื่อผู้บังคับบัญชาของเรานะครับโดนต่อว่าตรงนี้พวกเรามีความรู้สึก นะครับพวกเราไม่ใช่ พระอิฐพระปูนที่จะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย นะครับพวกเรามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในเมื่อเราทำงานทุกอย่างที่ผ่านมานะครับพวกเราจะไม่ไปยุ่งกับทุกเหตุการณ์ นะครับมีแต่พวกท่านทั้งหลายนะครับที่พยายามจะดึงนะครับพวกทหารนะครับพี่น้องทหารก็เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว จริงๆเราทุกคนตระหนักในหน้าที่นะครับเรามีหน้าที่รักษาชาติมีหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตรงนี้อยู่แล้ว นะครับก็อยากจะขอร้อง นะครับพี่น้องนักข่าวหรือว่าหนังสือพิมพ์ฉบับใดก็ตาม นะครับอยากให้ท่านเขียนไปในทางที่สร้างสรรค์ หรือสร้างในสิ่งที่ดีความรักสามัคคี ให้มันเกิดขึ้นมากกว่าดีกว่ามาบั่นทอนกำลังใจกัน นะครับพี่น้องทหารของเราทุกคนนะครับกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ เราไม่รู้ว่าหนังสือพิมพ์นี้นะครับจะตกไปถึงส่วนไหนแต่เมื่อเช้าพวกเราก็เพิ่งเสียชีวิตไป2 คนโดนระเบิดบ้างนะครับที่หนาวอยู่ตามชายแดนบ้างที่เดินลาดตระเวนอยู่ตามภูเขาก็มี นะครับหลายๆคนยังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ นะครับในเมื่อตัวใหญ่หรือหัวใจของพวกเรานั้น นะครับโดนต่อว่าต่อขานนะครับในการใช้ถ้อยคำ ค่อนข้างผมพูดนะไม่สุภาพ นะครับผมไม่คิดว่าจะเขียนก็ได้ถึงขนาดนี้นะครับเพราะผมเป็นทหาร ที่มีความเข้มแข็งนะครับแต่ดูแล้วก็ยังรู้สึกว่าสะเทือน ในหัวใจของพวกเราทุกคน เราถึงอยากออกมาชี้แจง ให้พี่น้องทุกคนทราบว่า แบบนี้มันไม่เหมาะสมแล้วก็ท่านใช้คำพูดที่ไม่ถูก นะครับควรจะ เห็นใจพวกเราที่ทำงานกันบ้าง นะครับก็ขอชี้แจงให้ทุกท่านทราบครับ
จะเดินทางไปให้กำลังใจท่านผบ.ทบที่หน้ากองทัพบกไหมคะมีโอกาส
เดี๋ยวพวกเราจะปรึกษากันอีกที
ก็คือที่มาวันนี้มาแสดงจุดยืนว่า
เรามาแสดงจุดยืนเหมือนที่ผมชี้แจงให้ทราบว่าเราทุกคนนั้นมีความรักและความห่วงใยในต่อ นะครับผู้บังคับบัญชาเราทุกคน เราทำงานทุกคนทำกันอย่างเต็มที่ เราไม่ออกไป วุ่นวายส่วนหนึ่งส่วนใดตรงไหนนะครับ แต่ขอกำลังใจขอแรงใจจากพี่ๆน้องๆกันบ้าง นะครับ อยากให้ทุกคนเขียนแบบสร้างสรรค์ ช่วยกันเชียร์ช่วยกันทำ นะครับคนละไม้คนละมือพวกเราทำเต็มที่อยู่แล้ว พวกพี่ละเต็มที่หรือยัง แค่นั้นแหละครับ ได้ครับ จ่าสิบเอกอนุชิตศิลปวาที
พี่เอซูมหน่อย พี่คะช่วยกางหนังสือพิมพ์ให้กล้องวาง
ครับ
แสดงเจตนารมณ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมฟังเราวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ว่าภูเขาพระวิหารกำลังจะเสีย
ขึ้นเขาพระวิหาร
ทหารอยู่เฉยๆเนี่ยเราสงสัยเรางง
เขมรนี่ต้องปีนหน้าผาขึ้นแต่บัดนี้
ฉันเสียบาทหนึ่ง
ไม่ได้เกี่ยวกับจุดนั้นนะครับพี่
เขมรสร้างถนน
ไม่
ขอโทษ
ขึ้นเขาพระวิหารเนี่ย
เกี่ยวไม่ได้ทหารไม่ได้กินเงินเดือนคุณประยุทธ์คุณทหารไม่ได้กินเงินคุณประยุทธ์
ผมมาในหนังสือพิมพ์นั้นวันนี้ ผมมารับคำด่าคำนี้มากกว่าครับ ผมไม่ได้มากับตรงนี้
คุณกินภาษีไม่ใช่ค่ะ
ขอร้องพี่อย่าดึงเอาสองเรื่องมาโยงกัน
ไม่ยอมไม่ได้เพราะมัน
ไม่เกี่ยว คำด่าอย่างนี้นะครับ
คุณกินเงินเดือนของภาษีประชาชนไม่ใช่กินเงินเดือนคุณประยุทธ์
ผมไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศนะครับ ผมทำหน้าตามประเทศตามหน้าที่
คุณยังเดือดร้อนเลย
ผมบอกให้อันนี้มันมีที่มาจากไหน มันมาจากนี่อันนี้ก็เริ่มก่อน แล้วก็นี่เขาก็ชี้แจงถูกไหมฮะ
เลยที่แจงในการใช้คำพูดตรงนี้มันไม่ถูกเลยครับพี่
มันมาจากนี่ไงอ่านไม่ได้ยังล่ะ
ไอ้นี่ก็เข้าหัวเข้าทวง
ก่อนหน้า แล้วมันก็มีก่อนแล้วมันก็มีก่อนหน้านี้อีก
มันมีมาก่อนหน้าทางนี้มาตั้งนานแล้วมากี่สมัยมาแล้ว
คุณทำ
ประโยค
นะครับ
ตรงนี้เราก็
อื่นก่อนหน้านี้
มีแล้วจบมากันมา
ไม่ว่าหรอกแต่คุณช่วย
แล้วมันก็คงจะมีต่อไปเรื่อยๆ
ไปถามรัฐมนตรีต่างประเทศหน่อยแค่นั้นแหละ
เรา จะให้พวกเราไปช่วยไม่ใช่ว่ามาด่าผมพวกผมเป็นทหารพวกผมมาได้คำจากคำที่กระทบกระทั่งกับกองทัพบกเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีการต่างประเทศเราไม่ได้เป็นกำลังของเขาเราไม่ได้มีส่วนมาปกป้องใครเรามาดูแลคำพูดที่ว่าใช้คำไม่สุภาพ
รัฐมนตรีต่างประเทศพูดถึงภูเขาพระวิหาร
กับนายเรา คนละส่วนกันแล้วพี่ผมไม่คุยแล้วพี่จะมาเอาต่างประเทศมาเกี่ยวกับผมผมพูดภาษาต่างประเทศไม่เป็นผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับพี่
ก็ไม่คุย คุณเจ็บแค่คุณประยุทธ์โดนด่าเนี่ยคุณมากันเยอะแยะไปหมด